สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เราอยู่ในคลิปความรักนะคะให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนมาดูกันไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนนะคะ โสดสนิท โสดแบบมีคนชอบคนคุย หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่ามีคู่แล้วก็ตาม มาดูกันค่ะมาอัปเดตดวงความรักกันว่าครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูหรือเปล่าเนี่ยตามแบบช่องของเปิ้ลนะคะ เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณ แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยนะ ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนค่ะ ว่าตรงมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าอยากจะดูราศีแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้นะอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆนะคะ แนะนำให้ลองหาลัคนาดูค่ะ ช่องเปิ้ลจะเน้นลัคนากับวันเกิดสองอย่างนะคะ ถ้ายังไม่รู้ลัคนาตัวเองแต่รู้วันเกิดสามารถตามลิงก์ไปหาได้ค่ะ เปิ้ลมีวิธีสอนหาลัคนาอย่างง่ายเอาไว้ให้นะคะ ส่วนใครอยากจะดูดาวอื่นๆ หรือว่าราศีแบบไทยก็สามารถทำได้ เนื่องจากคลิปแบบนี้เป็น general reading ทำให้คนหมู่มากนะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้วิธีการที่ดีที่สุดคือฟังเป็นแนวทาง guideline ค่ะ ถ้าสถานการณ์ที่เปิ้ลพูดมันตรงกับเรื่องราวของคุณ คุณสามารถนำเอาไปปรับใช้แล้วความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น เปิ้ลก็ยินดีมากๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดฟังแล้วไม่สบายใจทิ้งไว้ตรงนั้นนะคะ มันไม่ใช่ดวงของคุณเนาะไม่ต้อง take serious เพราะว่ามันเป็นการดูให้กับคนหมู่มาก ไม่ได้เป็นการดูเฉพาะเจาะจงดวงชะตาของคุณ ถ้าเกิดอยากจะดูเป๊ะๆก็จำเป็นจะต้องมาดูดวงส่วนตัวนะคะไพ่ที่เราจะใช้มีสี่สำรับเหมือนเดิม Love Story Oracle นะคะ Romantic Lenormand Tarot นะคะ แล้วก็ Correct Emotion Cards ของเปิ้ลเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่ Romantic Lenormand กันดีกว่า ว่าความรักนะคะ Energy ความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนให้กับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ จะเป็นยังไงบ้างพลังงานในช่วงนี้นะคะ ความรักต่างๆจะเป็นยังไงมา ไพ่บอกว่า clouds นะคะ มีเมฆหมอกแล้วมีอะไรคลุมเครืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เวลาเราเห็นบรรยากาศที่มันมีเมฆเยอะๆเนอะมันก็อาจจะมองอะไรไม่ค่อยชัดมองไม่เห็นพระอาทิตย์อะไรแบบนี้ถูกปะแปลว่าในช่วงจังหวะเวลานี้มันอาจจะมีอะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจน ไม่สบายใจ และคุณอาจจะรอความชัดเจนแน่นอนอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ มีความคิดเยอะคิดมาก ในสถานการณ์ที่คุณเจออยู่อ่ะบางคนอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องความรักมาก อาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินก็ได้นะ หรือถ้าเกิดมันเป็นเรื่องความรักอย่างที่เราดูดวงกันเนี่ยมันก็อาจจะมีความไม่ชัดเจนต่างๆนานาในเรื่องของความสัมพันธ์เนอะว่าเออเขาคิดยังไงต้องการอะไร อนาคตความสัมพันธ์จะเป็นยังไง หรือถ้าโสดอยู่ก็แบบฉันจะได้เจอคู่ครองไหมหรือฉันจะต้องโสดแบบนี้ หรือมันจะอะไรยังไงเนาะมันมีความคิดเยอะคิดมากมันมีเรื่องของความเครียดกังวลอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพลังงานใบนี้เนี่ยมันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้าง แล้วมันจะมีวิธีการ แก้ไขหรือมีคำแนะนำดีๆจากไพ่อะไรบ้างนะทำใจสบายๆไม่ต้องกังวลเยอะเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นภาวะหนึ่งก็ได้เนอะเพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยมันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วเนอะมันมีการเปลี่ยนแปลงเดียวมันก็ผ่านไปถ้าเรารู้สึกไม่ดีเนี่ยให้ทำใจสบายๆไปหาอะไรทำค่ะที่ทำให้เรามีความสุขกับตัวเองมากขึ้นมันจะช่วยคุณได้นะคะโอเคเราไปเริ่มกันที่ Character Emotion Card ค่ะไปดูกันว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้จะเป็นยังไงบ้างนะมันจะลิงก์กับไพ่อ่าเลอนอมองหรือเปล่านะคะ อ่ามาไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเอ่ยคนธาตุไฟนะคะพูดน้อยอ่ะ ปากแข็งไม่ค่อยอยากจะพูดไม่ค่อยสื่อสารหรือเปล่าเสียงเพราะ ปากไม่ตรงกับใจอุ้ยเป็นเรื่องของคำพูดหมดเลยเนาะโกรธง่ายหายเร็วก็พูดมากทั้งหมดเป็นเรื่องของการสื่อสารหมดเลยเพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารค่ะบางทีมันอาจจะมีอะไรในใจที่คุณมีความกังวลเนาะแล้วคุณก็เลือกที่จะไม่สื่อสารเพราะอาจจะกลัวอ่าพูดไปแล้วไม่ดีพูดไปแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันพูดไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการก็เป็นไม่ได้เราก็เลยอาจจะเลือกเก็บเอาไว้ในใจเนาะหรือบางทีเรามีความโกรธงอนอะไรเงี้ยคู่เราแฟนเราคนที่เราชอบเนี่ยเราก็เลือกที่จะไม่พูดดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวว่าจะดูงี่เง่าก็ได้คิดว่าคุณน่าจะเก็บไว้ในใจแล้วก็มีอะไรก็แบบเอองั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวงอนเองหายเองอะไรประมาณนี้ก็ได้นะมันอาจจะมีความไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่มันมีพูดมากกับมีพูดน้อยนะอยู่ในไพ่เหมือนกันเมื่อคิดว่าเราอาจจะอยากพูดอยากจะสื่อสารมีความอัดอั้นเนอะเหมือนกับไพ่คราวนี่เนาะคือมีความอัดอั้นอยากจะพูดแหละจริงๆอยากเคลียร์มากเลยแต่พูดไปก็รู้ว่ามันอาจจะไม่ดีเนาะหรือบรรยากาศมันอาจจะยังไม่ใช่คุณก็เลยฮึบไว้หรือว่ารูดซิปไว้แล้วก็เออไม่พูดดีกว่ามันก็เลยแสดงออกถึงการพูดน้อยออกไปจริงๆมันก็ไม่ได้มีการเคลียร์อะไรให้คุณเป็นที่พึงพอใจขนาดนั้นมันเลยมีความอึดอัดกังวลอยู่ในตัวเองก็เป็นไม่ได้เนาะเปิ้ลมองว่าแปลว่าจังหวะช่วงนี้นะสถานการณ์ที่ทำให้คุณตึงเครียดเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดคำเจรจาเขาอาจจะพูดมาแล้วทำให้คุณไม่สบายใจก็ได้หรือว่าคุณมีเรื่องอยากจะพูดแต่ว่าคุณอัดอั้นไว้และก็ไม่ได้พูดออกไปพยายามแสดงออกในเชิงที่นิ่มนวลไม่โกรธไม่โมโหอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพลังงานไพ่มันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างเป็นครั้งแรกนะที่เปิ้ลเปิดมาแล้วมันเป็นเรื่องคำพูดคำเจรจาการสื่อสารหมดเลยอ่ะก็แปลกเหมือนกันนะคะมาเรามาเริ่มกันเลยนะคะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ energy ความรักของคุณในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้างนะคนธาตุไฟที่เป็นคนโสดนะอาจะมีความสัมพันธ์อะไรยังไงมาทักทายไหม Chariot นะเป็นรักทางไกลหรือเปล่าอ่าสี่ถ้วยมีความไม่ค่อยได้ดั่งใจจริงๆด้วยหนึ่งไม้นะคะ Empress ค่ะแล้วก็เจ็ดเหรียญนะ The Fool อ่ะ Energy คือลันลาปาจิงโกะไปก่อนนะไปคิดว่าคนโสดธาตุไฟน่าจะมีอะไรดีๆได้เริ่มต้นนะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีความชัดเจนเนาะคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาอาจจะไปเจอจากการเดินทางท่องเที่ยวสบายๆไปเจอจากการทำงานหรือไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็ได้เนาะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอเจอคนเข้ามาค่ะแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เร่งรีบเนาะเพราะว่าไอ้คนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้ตรงใจคุณขนาดนั้นก็ได้มีไพ่สี่ถ้วยนะคะมันเป็นไพ่พลังงานของการที่แบบ มันยังมีความไม่ชัดเจนหรือมีความไม่ได้ดั่งใจอะเปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคุณไปชอบเขาแบบเออคนนี้ก็ดีนะดูน่าสานสัมพันธ์มันก็ยังมีเรื่องให้ไม่ได้ดั่งใจคือเขาอาจจะไม่ได้แบบถาโถมนึกออกปะอาจจะยังไม่ได้จีบคุณแบบจริงจังอาจจะไม่ได้ดูแบบชัดเจนให้คุณรู้สึกว่าเออเขามาจีบแล้วคุณก็เลยเซ็งก็เป็นไปได้คุณก็รอดูท่าทีเขาอยู่หรือถ้าคนที่เข้ามาคุณไม่ได้ชอบเนอะมันก็แปลว่าเราก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมคนที่เราชอบถึงไม่สนใจเราแต่คนที่เราไม่ได้ชอบดันเข้ามาสนใจเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นไปได้คุณก็เลยอาจจะยังรู้สึกอีหลักอีเหลือยังรู้สึกว่าไม่ได้อยากสานสัมพันธ์ขนาดนั้นแต่ถามว่าคุณคุยไหมเปิ้ลคิดว่าคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นเนาะคุณก็ friendly มากพอที่จะพูดคุยได้แล้วมันก็มีโอกาส Chariot ขึ้นมานะมันอาจจะเป็นคนที่เป็นคนไกลรักทางไกลชาวต่างชาติก็เป็นไปได้นะหรือเราอาจจะรอคอยความรักจากใครบางคนก็ได้คุณอาจจะมีในใจเนาะแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารมาหรือไม่พัฒนาไม่ได้พูดคุยแบบที่คุณต้องการแล้วคุณก็เลยเซ็งเบื่อแล้วคุณก็นั่งรอเขาก็เป็นไปได้ไพ่ Empress เนี่ยออกมาบอกเหมือนกันนะว่าให้คุณลันลารักตัวเองค่ะไพ่ Empress เป็นไพ่ของคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองดีเนาะในเมื่อสถานการณ์ความรักมันอาจจะยังไม่พอดีมันอาจจะยังดูพิการไม่ได้เป็นไปตามใจคุณต้องการทั้งหมดเนี่ยไปคิดว่าคุณกลับมารักตัวเองก่อนมาทำตัวเองให้สวยหล่อมาดูแลตัวเองกลับมาทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขนะแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีพอคุณมั่นใจในตัวเองเนอะไพ่ Empress เป็นไพ่ของคนที่มั่นใจในตัวเองมี self esteem สูงนะพอเรามั่นใจในตัวเองคุณจะอยู่ได้โดยที่คุณไม่ได้เครียดค่ะเปิ้ลรู้สึกว่ามันมีแค่ความเบื่อแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นกังวลหรือเครียดขนาดนั้นคุณรอดูท่าทีมากกว่าว่าเออมันจะมีใครเข้ามาไหมถ้าเกิดเราโสดสนิทเลยนะไม่ได้มีคนในใจแล้วก็ยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้คุณทำตัวสวยหล่อได้เลยค่ะแล้วคุณก็นั่งชิลๆรอมันจะมีคนเข้ามาทักทายพูดคุยสานสัมพันธ์กับคุณแน่นอนแต่มันจะมาจากกิจกรรมมาจากการงานมาจากการออกไปทำนู่นนี่นั่นออกไปท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะเปิ้ลคิดว่ามันต้องมีการ action อะไรบางอย่างในตัวคุณอะไรแบบนี้เนาะแต่ไม่ได้แปลว่าคุณไปจีบเขานะเปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะเหมือนมีออร่าดึงดูดมากกว่าเออดึงดูดเข้ามาเพราะว่าเราดูแลตัวเองเราดูสวยหล่ออะไรเงี้ยก็มีคนสนใจเข้ามาแล้วคุณก็ค่อยๆช้อปปิ้งไปเป็นไปได้ไม่ต้องรีบเนาะ energy มันยังเป็น The Fool คือมันยังมีความเบาๆสบายๆยังไม่มี commitment ยังไม่ได้แบบจริงจังว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็มีโอกาสที่เห็นแสงปลายอุโมงค์นะว่าเออมันมีคนน่าสนใจเข้ามาแล้วคุณก็เหมือน enjoy นะมีความสุขสนุกสนานพูดคุยแต่มันอาจจะไม่ไม่ได้แบบโดนใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะมันยังไงมันก็มีไพ่สี่ถ้วยนะเพราะรู้สึกว่ามันยังมีความอะไรสักอย่างหนึ่งคือเข้ามาอาจจะตรงสเปคแต่เขาก็ไม่ได้แบบทำแบบที่คุณต้องการหรือว่าตรงสเปค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบอาจจะมีอะไรที่คุณไม่ชอบอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้ทั้งหมดนะก็ สบายๆค่อยๆเป็นไปเนอะไพ่คราวสำหรับคนโสดก็เลยมองว่ามันก็ยังไม่ได้ชัดหรอกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่จริงๆสำหรับคุณ คุณก็เลยยังรอดูท่าทีอยู่ว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน หรือบางคนอาจจะรอคอยการมาเจอกัน เพราะว่าอยู่ไกลกันอ่ะรอคอยกันสนิทสนมเรียนรู้กันมากกว่านี้ เป็นไปได้ทั้งหมดนะ แต่ energy โดยรวมมันถือว่าดีสำหรับคนโสดนะ ก็เปิดตัวเปิดใจค่ะทำตัวสวยหล่อนะ ออกไปทำกิจกรรมอะไรบ้างนะ ให้เรารู้สึกมีความสุขไม่ต้องไปฝืนตัวเองนะอะทำให้เรามีความสุขแล้วเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามา แล้วคุณก็ค่อยๆดูค่ะว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยมัน ตรงสเปคมากน้อยแค่ไหน มีความเข้ากันได้ หรือมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในช่วง สิบห้า วันนี้นะ ไม่ต้องรีบค่อยเป็นค่อยไป คุณยังคงสถานะโสดอยู่ในช่วง สิบห้า วันนี้แน่นอนนะคะ โอเคไพ่ Love Story Oracle นะคะหนึ่งใบให้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่า heartbreak อ่ะบางคนอาจจะผิดหวังเสียใจมา มันเลยมีความขมุกขมัวอยู่เนอะแบบผิดหวังเสียใจมา ก็เลยแบบอยากจะลั้นลาก่อน อยากจะแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ย อยากจะมีความสุขด้วยตัวเอง ก็เป็นไม่ได้ ก็เลยยังไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์ใหม่ๆนะ แต่บางคนก็อาจจะยังรอคอยคนเก่าๆเจ็ดเหรียญนะ บางทีมันเหมือนเป็นคนคุยก็ได้นะ เรารู้สึกเรายังอยากได้คนคนนี้ อย่างที่บอกว่าเราอาจจะชอบใครบางคน แล้วเขาก็แบบอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการ คือไม่ได้ action ไม่ได้ลงมือ ไม่ได้ดูทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าเขาจีบคุณหรือชัดเจนอะไรเงี้ย แล้วเราก็ได้แต่รอ มันก็เลยทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกอกหักเบาๆอยู่ก็ได้ ทั้งที่จริงๆอาจจะยังไม่ได้อกหักเลยนะ แต่เหมือนแบบอกหักเองอะนึกออกปะเพราะว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกัน เขาก็ยังไม่ได้ action อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ เปิ้ลคิดว่าทำใจสบายๆค่ะ ยังไม่ต้องรีบอกหักอะไรเท่าไหร่นะ เออ ค่อยเป็นค่อยไป เพราะคนคนนี้ถามว่ายังอยู่ไหมเปิ้ลก็ต้องบอกว่ายังอยู่ แต่แค่เขาอาจจะดูไม่ได้ชัดเจนอะว่ามาจีบคุณขนาดนั้นก็เป็นไปได้ หรือคนที่รอคนเก่าๆนะ ก็มีโอกาสที่มันจะมีการพูดคุยทักทายกันนะ แต่ว่ามันก็ดูไม่ได้ชัดเจนอะไรนะ หรือบางคนบอกไม่เอาละค่ะ คนเก่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ด้วยความมีพลังงานของการอกหักอยู่เนาะ คุณก็เลยกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองก่อนจะดีที่สุด เหมือนกับยังไม่พร้อมจะถาโถมในเรื่องความรัก เพราะว่ากลัวบาดเจ็บอีก ก็เป็นไม่ได้ แต่เปิ้ลคิดว่าคุณลันลาแบบนี้เนาะ ไปเที่ยวไปทำกิจกรรมอะไรของคุณ หรือว่ากลับมาดูแลตัวเอง มันจะทำให้คุณค่อยๆดีขึ้น แล้วก็เรามา build self esteem ของเราให้เรา happy ก่อนเนาะ เราถึงจะพร้อมมีความรักใหม่ที่ดีได้ ถ้าเกิดเรายังรู้สึกถึงความไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง กลัวผิดหวังอกหักอีกอะไรเงี้ย มันแปลว่า self esteem ของเรามันยังไม่ค่อยโอเค ก็อย่าเพิ่งเร่งรีบความสัมพันธ์ ใครเข้ามาก็เปิดใจพูดคุยได้ค่ะ แต่อย่าเพิ่งถาโถมในการที่จะแบบรีบ commit กับใครแค่นั้นเอง แล้วคุณก็จะผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างมีความสุขนะคะ นี่คือ energy ของคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไม่แย่นะ เปิ้ลคิดว่าคุณจะมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามา ถ้ายังไม่มีนะตอนนี้กลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองก่อนแล้วทุกอย่างมันจะดี เสน่ห์ของคุณจะดึงดูดให้มีคนเข้ามาหาคุณเอง เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณไปพยายามจีบใครนะคะ ต่อมาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะมาดูกันว่าช่วง สิบห้า วันนี้ฮะหนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน ความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมหรือจะเป็นยังไงนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ energy ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟนะคะหนึ่งเหรียญอ่ามีการเริ่มต้น สาม เหรียญมีการพูดคุยนะสี่เหรียญอะไรเนี่ยตายละมีแต่เหรียญ judgment นะคะแล้วก็ Queen ถือถ้วยแล้วก็ Wheel of Fortune ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงเพราะรู้สึกว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่เป็นคนธาตุไฟเนี่ยคุณจะมีความดราม่าคุณจะมีความอารมณ์ขึ้นลง คุณอาจจะรู้สึกว่าเออเราแบบชอบเขามากเลยอะเมื่อไหร่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราเขาดูนิ่งๆเฉยๆเพราะมันเป็นไพ่เหรียญเนาะเพราะคิดว่ามันจะเป็นการพูดคุยแล้วก็รอนิ่งๆคล้ายๆกับคนโสดเหมือนกันนะแต่คนโสดอะมันเป็นตั้งแต่คนที่ยังไม่มีใครเข้ามาเลยเนาะยังอยู่ในความนิ่งๆแต่พอคุณมีคนคุยละอันนี้คุณมีคู่กรณีละแต่คู่กรณีของคุณอ่ะมันคือเป็นอะไรที่ช้าๆค่อยเป็นค่อยไปบางคนเพิ่งเริ่มต้นคุยกันนะมันก็อาจจะมาจาก connection สังคมการงานเพื่อนฝูงเพื่อนเก่าอาจจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนไปเป็นแฟนก็ได้มันจะมีการเริ่มต้นจากการที่เป็นเพื่อนกันก่อนเป็นคนที่ทำธุระปะปังกันอาจจะเป็นลูกค้าเจ้านายเพื่อนอะไรได้หมดเลยนะแล้วมันก็เลยค่อยเป็นค่อยไปมันมีการพูดคุยสานสัมพันธ์กันค่ะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เร่งรีบแบบใจคุณเพราะว่าคุณอาจจะชอบเขามากกว่าเขาก็ได้นะเพราะว่าควีนถือถ้วยมันคือการที่เราแบบมีความรักเรามีความคาดหวังอะไรเงี้ยเราอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่าด้วยสถานการณ์ใดๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นคุณคนเดียวค่ะที่จะสามารถ action หรือทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปได้จากคนคุยไปเป็นแฟนหรือจากเพื่อนไปเป็นแฟนอะไรแบบนี้เนาะมันมี judgment ขึ้นมาแปลว่ามันอาจจะต้องรอเวลาคุณรีบไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้เลยค่ะต้องค่อยเป็นค่อยไปคุณกลับมาเยียวยาตัวเองก่อนคือป้ารู้สึกว่าบางทีมันเป็นเรื่องของความดราม่าเป็นเรื่องของความคิดเยอะคิดมากความน้อยใจอะไรของคุณไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะก็ได้ป้าคิดว่าเขาอะ ยังไม่ได้เห็นชัดนะว่าคนคนนี้เขารู้สึกอะไรกับคุณมากมายกว่าการเป็นเพื่อนเนอะแต่มันมีการพูดคุยกันนะมันอาจจะต้องค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปก่อนมันยังไม่ได้ชัดเจนว่าเขาชอบคุณดูดดื่มขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะพอเขายังไม่ได้อินกับคุณมากแน่นอนเขาก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องรีบพัฒนากับคุณนึกออกปะเป็นแค่เราแหละที่อยากจะพัฒนากับเขาอย่างรวดเร็ว Wheel of Fortune มันเลยเป็นอะไรที่มันยังมีความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์นี้อยู่ก็ค่อยเป็นค่อยไปยังเห็นว่ายังมีการพูดคุยกันอยู่เนอะมันอาจจะคุยบ้างหายบ้างคุยบ้างหายบ้างได้เนื่องจากว่ามันมีความไม่ชัดเจนหรือไม่สม่ำเสมอนะเออก็ค่อยเป็นค่อยไปคุณไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างนี้ก่อนก็ได้ก็คุยแบบเหมือนทำความรู้จักกันไปแต่ว่าไม่เร่งรีบเพราะว่าถ้าเกิดคุณรีบคุณจะมีความแบบอารมณ์มันจะล้นนะเนาะมันจะมีความวิตกกังวลอะไรแบบนี้แบบไพ่คราวเยอะนะก็ค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ต้องรู้เลยว่ามันไม่สามารถจัดการด้วยตัวคนเดียวได้ถ้าเขายังไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเยอะแน่นอนมันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาอะไรได้มากเราก็ต้องกลับมา ดูแลตัวเองเยียวยาตัวเองว่าเอ้ยเราเพิ่งเป็นคนคุยเรายังไม่อะไรมากช่วงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณเองที่แปรปรวนก็ได้อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้อะไรเลยเขาอาจจะปกติดีนะแต่ด้วยความดราม่าหรือความดิ่งของคุณในช่วงนี้มันเลยทำให้คุณคิดเยอะคิดมากเท่านั้นเองถ้าคุณยังอยากไปต่อคุณคุยได้ค่ะเปิ้ลคิดว่าเขายังคุยกับคุณปกติดีแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้มันมีรูปแบบความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการเนาะแต่ว่ากลับมาเยียวยาอารมณ์ตัวเองก่อนให้เรามีความนิ่งมีความ stable ในอารมณ์ของตัวเองมากกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยค่อยเป็นค่อยไปพอไพ่มันขึ้นมาเป็น judgment เปิ้ลก็ต้องบอกว่ามันรีบไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้นะก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ตอนครึ่งเดือนหลังแล้วกันนะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะต่อมาเรามาดู Love Story Oracle บ้าง Love Story Oracle นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟบ้างคะมาไพ่บอกว่า rejection อ่ามันอาจจะเป็นแบบอย่าไปจมอยู่กับอดีตอ่ะเปิ้ลคิดว่าให้เราอยู่กับปัจจุบันก็จะดีที่สุดนะบางทีมันเป็นเรื่องความดราม่าความกังวลความรู้สึกผิดหวังเสียใจอะไรก็ไม่รู้เพราะความคาดหวังของเราก็ได้อะให้เราปลดปล่อยอดีตไปนะแล้วเราเริ่มต้นใหม่แล้วทุกอย่างมันจะโอเคบางทีความดราม่าของเราอาจจะไม่ใช่กับคนนี้ก็ได้มันอาจจะมีแผลในใจกับคนก่อนๆพอเรามาเจอคนใหม่แล้วก็กลัวว่ามันจะเป็นแบบเดิมอีกก็เป็นไปได้ให้เราทิ้งอดีตค่ะ rejection หมายถึงว่าให้เราทิ้งอดีตไปได้เลยแล้วอยู่กับปัจจุบันเนาะเนี่ยตอนเนี้ยให้เรามาจุดไฟในปัจจุบันทำตัวเองให้ดีที่สุดมีความสุขแล้วก็อยู่กับตัวเองนะมันจะดีขึ้นคนใหม่เข้ามาคุณก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบหรืออย่าไปคิดว่ามันจะเป็นเหมือนคนเก่าๆอะไรเงี้ยให้เราคิดว่าตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วเนอะสิ่งใหม่ก็คือสิ่งใหม่มันเป็นไม้ขีดคนละก้านแล้วนึกออกปะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปได้ถ้าคุณอยากให้คนคนนี้ชอบคุณหรือไม่ปฏิเสธคุณก็คือคิดว่าคุณก็ต้องส่องแสงในตัวเองอ่ะคุณก็ต้องมี self-esteem คุณก็ต้องรักตัวเองมากพอเนอะและเดี๋ยวเขาจะมองเห็นตัวคุณเองแล้วเขาก็จะอยากสานสัมพันธ์กับคุณเองการที่เราไปพยายามให้เขาอยากสานสัมพันธ์กับเราโดยที่เราไม่ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการหรือเราไม่ได้ขายของอะนะว่าเรามีดีอะไรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้เขาว้าวหรือทำให้เขารู้สึกแบบอยากจะซื้อขนาดนั้นก็เป็นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาจัดการตัวเราเองก่อนและทุกอย่างมันจะโอเคนะคะนี่คือคำแนะนำจากไพ่ของเปิ้ลนะคะต่อไปคนมีคู่บ้างคนมีคู่นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะพลังงานความรักของคุณในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะคนธาตุไฟความรักจะเป็นยังไงเอ่ยคนธาตุไฟนะมามาดูการสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณนะคนมีคู่คือมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะจ๊ะมาสี่ไม้อ่ะยังมั่นคงอยู่นะไพ่ The Sun ว้าวอัศวินถือเหรียญนะคะ King ถือเหรียญนะไพ่สามถ้วยแล้วก็ไพ่ Empress โอ้ Energy ดีมากสำหรับคนมีคู่นะมีความมั่นคงมีความ happy ดีดามีการเฉลิมฉลองด้วยหลายๆคนอาจจะมีการพัฒนาสานสัมพันธ์เป็นไปได้นะคือมีการเฉลิมฉลองนะเปิ้ลมองว่าคุณอาจจะมีข่าวดีอะไรต่างๆบางคนมีบุตรมีลูกอ่ ท้องอะไรอย่างงี้นะอ่ะถ้าเกิดใครรออยู่ก็ยินดีด้วยมันมีงานเฉลิมฉลองเนอะบางคนอาจจะได้ขยับความสัมพันธ์จากแฟนได้ move in ไปอยู่ด้วยกันบางคนก็วางแผนแต่งงานอะไรต่างๆนานาเป็นไปได้เปิ้ลคิดว่ามันมีความมั่นคงแล้วก็มีความสุขงอมพอสมควรเลย energy ไพ่ค่อนข้างดีเนอะแต่มันขึ้นไพ่ Crown เปิ้ลก็ไม่แน่ใจว่ามันมีความกังวลเรื่องอะไรนะแต่ energy ของคนมีคู่อ่ะเปิ้ลคิดว่าดีทั้งหมดถ้าเกิดกังวลมันอาจจะกังวลว่าเออถ้าเกิดมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่จะไปอยู่ด้วยกันแต่งงานกันหรือจะมีลูกเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันเออ energy โดยรวมมันถือว่าดีมากไม่รู้จะพูดอะไรนะคนมีคู่ถือว่าเป็น energy ที่ดีนะคะทั้งมีความรักทั้ง happy ดีดานะแล้วก็มีความสุขมีความมั่นคงดีหมดเลยนะก็ยินดีด้วยกับคนที่เป็นคนมีคู่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็แล้วกันนะคะต่อมาเรามาเปิด Love Story Oracle หนึ่งใบให้คนมีคู่บ้างนะ Energy มันดีจนไม่รู้จะพูดอะไรเนาะดีก็ถือว่าดีเนาะเราไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะนะคะ Energy ความสัมพันธ์นะคะคำแนะนำจากไพ่คืออะไรเอ่ยคนมีคู่นะคะ True Love เนี่ยเห็นไหมพลังงานไพ่ยังดีเลยมันเป็นรักแท้ค่ะถ้าเกิดคุณคิดว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ไหมก็ต้องบอกว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นรักแท้ของคุณแล้วมีความสุขนะหัวใจเนี่ยร้องเพลงเลยเห็นปะมีความสุข happy ดีดาค่อนข้างจะ energy ดีมากอะใครที่เป็นคนมีคู่ธาตุไฟนะแล้วถ้าเกิดมีงานเฉลิมฉลองอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยก็ยินดีด้วยนะอาจจะแต่งงานวางแผนมีลูกอะไรเงี้ยได้ทั้งหมดก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะจบ finale ด้วยการที่ happy ending แบบนี้ก็ยินดีด้วยนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของความรักของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยใครยังไม่ได้กด subscribe ช่องนะก็ฝากช่องเล็กๆของเปิ้ลนี้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ